สวัสดีพวกผมนะปอนจากช่อง Y-P VLOG นะวันนี้พบกับผมนะในรายการเปิดกล่องนะฮะใน อี พี เท่าไหร่ไม่รู้ไม่จำนะไม่ช่างมันนะฮะจะไปดูที่คลิปเอาแล้วกันหน้าปกนะจะมี อี พี ให้ดูกันนะวันนี้ก็เป็นของสุดพิเศษนะฮะสำหรับ นี่ฮะสั่งมาจากเคอรี่ก็เอ้ยไม่ใช่ Shopee Shopee นะฮะแต่ส่งด้วยเคอรี่นะครับวันนี้ก็แบบ แสบตามากไฟ ไฟใหม่นะเข้ามาอันนี้ก็ อันนี้มีสองชิ้นนะเราจะเปิดชิ้นแรกก่อนก่อนคืออันนี้เล็กอันเล็กสุดนะ บางๆนะเป็นซองกระดาษนะสั่งมาจากเคอรี่อันนี้ประมาณหกสิบเก้าบาทนะใช่หกสิบเก้าบาท หกสิบเก้าบาทนะครับ โอเคครับเรามีคัตเตอร์เหมือนเดิมพร้อมเรียบ ชำแหละครับ ชำแหละง่ายไหม อืม พูดง่ายเอา เอ้าผิดด้าน โอ้จบแล้วกินกู การต้องมีพลาดในการเราพลาดบ่อยมาก หลายรอบ กรีดพลาดนะกรีดกรีดพลาดนะเยอะแยะเต็มไปหมด ไม่รู้จะกรีดพลาดไปไหน ดี ฉีกไปแล้วกัน โอ้โหที่มือโอ้ยที่มือจริง โอ้ของตัวสบายเนี่ยโอเค ของกระดาษเปล่านะสองเปล่า โอเคของ นี่ไง ว้าว เป็นแหวนนะครับเป็นแหวนเป็นผู้หญิงนะ ไซส์หกนะ นี่นะ หลักกล้องจะเห็นปะดูนะ กล้องไม่น่าเห็นนะสักชื่อเล็กนะ ไซส์หกไม่ใช่ไซส์ผมนะใส่ไม่ได้ใส่ ไซส์เล็กมากไซส์หก <laughs> เล็กมากไซส์ประมาณ สิบนี่ก็แปดเจ็ดแปดประมาณนี้เจ็ดแปดเอ้ยเจ็ดมันไม่ได้เจ็ดมันก็เล็ก น่าจะประมาณแปดเก้า สักสวยมาก จริงโคตรสวยเลยมันสักตรงนี้นะ สอดกล้องเห็นแล้วกล้องกล้องโฟกัส ไม่โฟกัสนะกล้องกล้อง ห้าสิบล้านให้ผมเป็นเค้กนะโอเคนะที่ นี่เป็นคำคลิปแกล้งเขานะ เซอร์ไพรส์วันเกิดนะวันเกิดของเขาวันที่สามสิบเอ็ดมีนาคมนี้นะคลิปนี้ก็จะลงประมาณนั้นนะ อาจจะลงหลังนั่นก็ได้ ก็ต้องใช้เวลาการตัดต่อนิดนึงโอเคมาก่อนเอ่อถุงที่สองนะฮะ นี่เปิดกันเลยนะครับอันนี้หกสิบเก้าบาทนะครับสลักชื่อฟรีนะครับไม่เพิ่มค่าสลักชื่ออันนี้คุ้มมาก จากร้านสักร้านจำไม่ได้ชื่อร้านอู้เกือบโดนหน้าตัวเอง เกือบได้ตายได้ไง ที่ได้ส่งของขวัญให้เขาเกือบได้ตาย อืมฉีกขาดไปเลย วางไหนนี้ก่อน นี่กล่องแหวนนะกล่องแหวนนะครับร้านชื่ออะไรนะร้าน thank you you นะติดสติ๊กเกอร์เลย สวยสวย โอเค แพ็คอย่างดีครับ กันกระแทกมาแน่นอน เดี๋ยวสั่งเป็นกล่องเล็กนะครับเป็นกล่องแหวนสวยๆเกียดทำเอง <laughs> ทำไม่เป็น โอเค นี่กล่องกล่องกล่องไม้บุกอ่ะ กล่องนี่อาจจะมีของ นี่ กล่องนี้ก็มี อ่าเขาเรียกว่าอะไรที่รองใส่เป็นโฟม หนึ่งอันนะฮะเรียบๆแล้วก็จะเป็นคุกขับ กล่องก็มีแค่นี้ กล่องธรรมดา แล้วก็เอาแหวนใส่เข้าไป ใช่ปะ เขาใส่อย่างนี้ปะ ใช่อย่างนี้นะ เดี๋ยวผมจะเอานี่ A K E นี่ครับใส่โอเคตรงเรียบร้อยชื่อตรง ตรงไม่โฟกัสช่างมันเถอะครับกล้องกล้องมันไกล โอเค แต่ในภาพนี่สวยมากโอ้ย ใส่ให้มันตรงกลางเพื่อความสวยงามนะครับ เซอร์ไพรส์ โอเคนี่ครับกล่องเล็กๆก็โฟกัสหน่อย โอเคแสงมันเยอะไปเดี๋ยวจะปรับแสงอีกนิดนะ โอเคผมร้อนมากเลย โคตรร้อนเลยเพิ่งทำงานเพิ่งมาจากโรงเรียนแล้วรับของมาเรียบร้อยเลย โอเคกล่องคุณภาพดีนะฮะ สิบสองบาทนะกล่องอันนี้สิบสองบาทตัวค่าส่งก็เป็นสามสิบสี่บาทนี่ แหวนหกสิบเก้าบาทนะฮะ รับค่าส่งยี่สิบสองบาทแต่ผมใช้โค้ดส่วนลดเป็นฟรีค่าส่งนะ โอเค จัดไม่ตรงกลาง โอเค เสร็จเรียบร้อยไม่ใช่อันนี้ โอเคครับ เรียบร้อย กล่องนี้ สวยงามไหมวะ ก็ ที่นี่ไม่มีอะไรมากนะ แค่มาเปิดกล่องเป็นการแพ็คของนะฮะ เดี๋ยวก็จะมีคลิปหนึ่งที่ผมจะไปซื้อของมาเพิ่มนะ ผมไม่ได้สั่งนะ ผมจะไปโมชิโมชิที่บิ๊กซีอ้อมใหญ่นะ เป็นสาขาบิ๊กซีอ้อมใหญ่เพิ่งเปิดใหม่นะ เราจะไปซื้อตุ๊กตาและพวกของที่ชอบผู้หญิงชอบ เอามาเป็นของขวัญวันเกิดของเองนะ โอ้ยกล้องโอ้ย กล้องร่วงเลยพี่ กับแสง ก็ร้อนตอนนี้อัดนะ มันไฟมันแรงมากเลยตอนนี้ ไฟไฟข้างหลังก็ ขอบคุณนะที่ติดตามรับชมมาเวลานานนะ ใครที่ติดตามมาประมาณสองสามเดือนแล้วนะคลิป ก็ นี่ครับ ลืมไปติดตามไปซื้อได้เดี๋ยวผมทิ้ง ลิงก์ไว้ใต้คลิปนะ description นะอย่างนี้นะ อย่าลืมติดตามผม ไอ จี Facebook เดี๋ยวตอนนี้มี Facebook แล้วนะฮะ ผมเพิ่งสมัครใหม่ผมจะไปไล่ไปแปะแปะ Facebook ทุกคลิปเลย งานเหนื่อยอีกแล้วเหนื่อยนะครับ แต่ก็ต้องทำนะ เพื่อท่านผู้ชมเพื่อคนอื่นผู้ที่ติดตามชมอยากรับชมคลิปผมแบบ มันไปด้วยกันชิวๆแบบไม่มีอะไรทำก็มานั่งดูคลิปผมนะ โอเคผมไม่ได้รายได้แล้วนี่ผมเอาเงิน เงินผมทุกบาททุกสตางค์ในการซื้อนะเพื่อ ให้ เค้กนะ จะพูดอะไรถึงเค้กดี อ่าก็สุขสันต์วันเกิดนะ อันนี้ไม่ได้ จะมีคลิป Happy วันเกิดอีกวันคลิปนึงแต่อันนี้เป็นคลิปแยกนะถ้าเค้กมาดูถึงตอนนี้ขอให้ดู ถึงตอนนี้นะ ภาวนา อาจจะดูถึงตอนนี้ไม่รู้เหมือนกันนะ ก็ขอบคุณนะ สุขสันต์วันเกิดนะ ขอให้สุขภาพแข็งแรงอยู่นาน อ่าอยู่ด้วยกันตลอดไปนะ ก็อย่า จะลอง พูดเลยไม่ออกจริง อ่าก็ขอบคุณขอคุณนาเคที่เคียงข้างเรามาตลอดนะ อย่างเงี้ยเราจะเป็นคนไม่ดีก็ได้แบบบางครั้งเราอาจจะพูดไม่ดีหรือไม่ทำไม่ดีใส่ก็ขอโทษด้วยนะ เราไม่ได้ตั้งใจจริงๆนะคลิปนี้ขออภัยด้วยนะ จะร้องไห้จริง ไม่ได้ acting นะอันนี้ของจริงเดียวๆพูดเป็นคนพูดไม่ค่อยเก่งเลย อ่า อ่าก็มันนี่ ทำเพื่อเรามาหลายๆอย่างนะที่ยอมรับเราทำผิดแล้ว ที่ยอมรับคำขอโทษเราหรือยอมผิดรับผิดอะไรที่อย่างที่เราเคยแกล้งไว้ก็ขอโทษด้วยนะในคลิปนี้อย่าโกรธถือว่าโกรธเราเลย แล้วอันนี้เป็นของขวัญเล็กๆน้อยๆที่เราซื้อให้เพื่อเป็น เป็นตัวแทนสำหรับเราบางสักวันหนึ่งเราอาจจะไม่อยู่ตรงนี้อาจจะไม่อยู่ข้างๆนี้นะ นะเค้ก ขอด้วยอาจจะเราไม่อยู่ด้วยกันตลอดไปนะ ถ้าเราต้องไปทำนู่นทำนี่ไปหาความฝันของเรานะเผื่อนะเผื่ออาจจะมีโอกาสได้เจอกันบ้างนะ ได้คุยด้วยกันบ้างนะ ก็ ขอบคุณที่ อยู่กันมานาน คุยทุกปัญหาทุกเรื่องที่เราเผชิญเจอมาเจอดราม่าอะไรโดนไอ้นี่ใครมาทำอะไรไม่ขอบมากนะ ที่ยังสู้กับเราไว้ตอนนี้ ก็ตอนนี้ถึงสิบหกสัปแล้ว จะไปสู้กัน เอ่อจะพูดอะไรต่อดีผมไม่คุยไม่เก่งด้วย ขอแค่นี้แล้วกัน ให้เราของเป็น เอาแทนคำพูดที่ผมพูดไปแล้วกันนะ ผมไม่ค่อยชอบพูดนะผมจะบรรยายเขียนลงไปพิมพ์ลงไปมากกว่า การให้ผมแล้วเขาเรียกว่าใช้ใจลงไปพูดหรือเขียนลงไปนะฮะผมพูดพูดไม่เก่งใช้การสื่อแบบสุภาพตัวอักษรหนังสือหรือสิ่งของในการแบบ พูดสื่อออกไปนะขออภัยด้วยนะพูดไม่เก่ง สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับขอบคุณที่ติดตามชมนะ ทุกคอมเมนต์ทุกชอบกดไลค์ทุกแชร์ทุกการดูนะครับมีประโยชน์แก่ผมมาก ทำให้ผมมีกำลังใจในการทำไป เพื่อสู่หนึ่งร้อยซับกันด้วยกันนะครับ สักวันหนึ่งถึงหนึ่งร้อยซับแน่นอนหรือเปล่า ก็สู้ๆกันต่อไป จะไม่ย่อท้อแน่นอนจะกลับมาทำคลิปต่อเนื่องแล้ว ก็ติดตามชมรับคลิปชม คลิป อืมสุขสันต์วันเกิดนะโอเคนะจะทำแน่นอน ไม่รู้จะทำแบบรูปแบบไหนนะตอนนี้ก็ยังไม่คิดแต่มันยังไม่ไปเตรียมกับคนที่รอบข้างเตรียมกับทีมงานไว้ก่อนถ่ายนี้แต่คลิป แกล้งต้องมาแน่นอนนะคลิปถุงตดนะ อาจจะไม่ได้ทำอาจจะทำทีหลังหลังทำหลังคลิปนี้ แน่นอนเพราะจะทำพรุ่งนี้วันนี้วันเป็นวันจันทร์ที่ยี่สิบสองมีนาคมพรุ่งนี้ยี่สิบสาม จะไปแกล้งนะครับต้องไปเตรียมกับทีมงานหลายๆคนที่ ต้องรับบทนี้ต้องแบบเคลียร์สถานที่อะไรพวกนี้ดีใจให้เคลียร์แบบ ครั้งใหญ่มากแกล้งขี้ รู้สึกแบบเจ็บ <laughs> แต่ก็ยอมต้องทำนะเพื่อคอนเทนต์นะ โอเคฮะสวัสดีสวัสดีครับบายไปเจอกันอย่าลืมกดติดตามกด subscribe Y-P VLOG ด้วยบ๊ายบายเจอกัน